ไอ้แซค ไหนมึงบอกว่า เด็ด
อันนี้ตั้งหัวบ่
อันนี้หวย
เป็น น้ำท่วมยังบ่เป็นอย่างเลยเป็นสมุดคอย
คณะ ผู้ที่มีจิตศรัทธานะฮะในการบูรณะวัดแห่งนี้ครับผมขอ
เดี๋ยวจะไปแจก
เรียกประธานไปด้วยไหม
เข้ามา
ประธานแก ประธานล้างให้แล้วนะ
แล้วสุดท้ายก็มา สร้างวัดไว้ ก็จะ
ไอ้ขี่คือไหนก็
รวบเหรอมี ยาหมดแล้วเหรอ
หน่อยนาเขาเก่งๆคือกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พัฒนาจิตใจคนจะเป็นตัวการเข้าวัดใช่ครับนะครับทำบุญ
เพราะวัดนี้เป็นพื้นที่เทศบาลนายกก็สนับสนุน
ยินดีครับผมพัฒนาบุญด้วยครับเพราะว่า
ก็ งบประมาณมันก็ต้องอาศัย ประชาชนทั่วไปแล้วก็คนที่ศรัทธามาร่วมกันสร้างก็คงต้องใช้เวลานิดนึงนะ แล้วก็คงจะ
เจ้า
ผมได้แล้ว
สั่งว่า
ผมได้แล้ว
นี่ไปชัดเลยนะ
อย่ามั่วนะพี่อยู่นะ
น่ะดูดิเนี่ยน่ะ
มาตะยั่วหนูกวาดไม่เป็นกองตะยั่วมากวาดเป็นกองอย่างนี้
ถ่ายรูปไว้
ถ่ายรูปไว้
มาเร็วๆเข้า เดี๋ยวคุณจะได้ทำศาลาใหม่ให้ ไม่ขึ้นนะ เออว่ะ เราสายตายาวเราก็เลยมองเห็น มองไกลไม่เห็นเหมือนกันค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าจะคล้ายๆจะ42
ตอนนั้นมันมาเคยมาครั้งหนึ่งเนาะ
ก็ดูเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้สามารถสร้างรายได้ เราก็ถ้า พระเจ้าว่าก็มีนโยบายที่
ผู้สอนไปไหน
พัฒนาสร้างศาลา
โดนใจให้มาที่นี่
เหมือนโดนใจให้มาที่นี่เพื่อจะมา ทำให้สะอาดแล้วหน้า
ให้คน
ให้ดูดีให้คนมากราบไหว้แล้วก็อยากให้ วัดนี้เป็นวัดตัวอย่างที่ทำให้คนมาปฏิบัติธรรมต่อไป
แล้วก็ชาวบ้านเราก็อยากพัฒนาให้เป็นวัดที่ ทุกคนนะครับ ยงสบายดีโอ้ยไม่ได้คุยหน้า อ่ะเดี๋ยวจะไปแจก
เรียกประธานไปด้วยไหม
เข้ามา
ประธานแก
นี่ที่ไม่ชัดอยู่นะ
อย่ามั่วนะพี่อยู่นะ
น่ะดูดิเนี่ยน่ะ ไป
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อผมมาจากกรุงเทพครับผมแถวลาดกระบังครับ
แล้วคิดยังไงถึงเข้ามา
ก็ เป็นที่ไงเอ่ย
คือตอนแรกอะค่ะมาปฏิบัติธรรมปีใหม่อะค่ะแถววัดตรงแถวเนี้ยค่ะของหลวงปู่ดูนะคะ พอดีเดินทางผ่านมาพอดี ทีนี้ก็เลยแวบมาเจอวัดเนี้ยค่ะ แต่ไม่ทราบว่าเป็นวัดอะไรไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ ก็เลยคิดไงก็ไม่รู้อยากจะเข้ามา ก็เลยเข้ามาเมื่อวานนะคะมาสวดมนต์ในน่าจะเป็นวิหารเก่าใช่ไหมคะวิหารเก่าของ
พญาบดินทร์
พญาบดินทร์นะคะ
ครับผม
แล้วก็เลยมาเห็นตรงนี้พอดีอะค่ะ ก็เห็นว่ามีอะไรมาทิ้งเยอะแยะเลยค่ะ ของศักดิ์สิทธิ์ที่เคยไหว้ที่กราบไหว้อะค่ะ ที่เคยกราบไหว้แล้วแตกหักเขาก็มาทิ้งไว้ที่แม่ตะเคียนเนี่ยนะคะ พอเราเห็นแล้วก็แบบตอนแรกก็ไม่ได้สบายใจค่ะ จะเอายังไงดีกลับบ้านเมื่อวานก็เลยกลับไปที่พักค่ะเมื่อวาน ก็เลยกลับมาใหม่อยากจะทำให้ดีกว่านี้ค่ะ
พอดีไปสวดมนต์แล้วก็
ใช่ไปสวดมนต์
รู้สึกว่า เหมือนท่านอยากจะให้มา
ใช่ค่ะเหมือนดลใจทั้งสองคนนะคะ
มาดลใจให้ มาเพื่อจะมาทำความสะอาด
ใช่
มาบูรณะใหม่นะ
ใช่ครับ
มาบูรณะใหม่ให้ดีขึ้นนะคะน่ากราบไหว้ค่ะ
น่ากราบไหว้ขึ้นตอนนี้ก็ น่ากราบไหว้เรียบร้อยแล้ว ก็โดยรวมก็คือภาพรวมก็คือ ผมได้จัดการเรียบร้อยแล้วก็คือสำหรับ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านเนี่ยคืออยากจะบอกทุกคนว่าถ้าไม่มีคนไหว้เนี่ย ท่านก็ไม่มีกำลังในการที่ว่าเราโดนบันดาลโชคลาภให้เราก็คืออยากให้คนมาสักการะบูชาท่านมาไหว้ท่านดูขอท่านดูเพราะว่าพอเราสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาแล้วเนี่ย ก็อยากให้เรา ทำบุญให้วัดเพื่อพัฒนาวัดต่อไปทำบุญส่วนหนึ่งให้วัดเพื่อจะได้วัดจะได้มี สาธารณูปโภคจะได้มีแบบ สำหรับไว้เป็นที่สาธารณะเพื่อจะให้ทุกคนได้มากราบไหว้บูชาหรือปฏิบัติธรรมต่อไป คือในอนาคตก็คือหลวงพ่อท่านเจ้าวาดก็จะ ดำริให้ทำเป็นที่เดินจงกรมเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมได้บอกตามนิมิตที่ผมเห็นว่า จะเป็นที่เดินจงกรม เพื่อเอาอิฐบล็อกมาเรียงเป็นตามเป็นตัวหนอนให้เรียบร้อยแล้วเพื่อจะได้ให้เดินจงกรมบริเวณรอบของ พระเจดีย์ธาตุนี้ที่หลวงบดินทร์ พระบรมสารีริกธาตุนี่ที่หลวงบดินทร์ได้นำ พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมาใส่เอาไว้มาบรรจุเอาไว้ จะได้เป็นที่กราบไหว้บูชาและเป็นที่เดินจงกรมจะได้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ต่อไป